นาวาสวัสดิ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านที่ เจ็ด และ แปด ของไทยครับ รวมถึงเรายังมีแหล่งนี้เรายังได้ใช้การ์ตูนแอนิเมชัน The Diary ในการเป็นสื่อการเรียนการสอนใจว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการสรุปประวัติศาสตร์ไทยในระยะเวลาพันกว่าปีให้เหลืออยู่ใน ห้าทุกเพศทุกวัยเลยครับ และเรายังได้นำความรู้จากแอนิเมชันชุดนี้อย่างเช่นจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นการท่องเที่ยวครับผม นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้นำความรู้นะครับ ไปแลกเปลี่ยนเป็นมัคคุเทศก์จิตอาสาครับผมซึ่งเราได้มีการจัดตั้งชุมนุมมัคคุเทศก์จิตอาสาขึ้นมาครับรวมถึง
ครับสำหรับโรงเรียนสันกำแพงนะครับโรงเรียนสันกำแพงของเราเนี่ยได้เน้นในการให้นักเรียนนะครับได้ลงพื้นที่จริงในชุมชนเพื่อนำเอา โดยนะครับขั้นก่อนอื่นนะครับเราได้ให้กระบวนการทางการประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนสำหรับนักเรียนกระบวนการทางประวัติศาสตร์ที่นักเรียนได้เรียนรู้เนี่ยครับไปปฏิบัติใช้จริงในชุมเรียนรู้ในชุมชนนะครับมาสร้างเป็นผลงานเช่นนวัตกรรมนะครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะครับจะเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ชื่อว่าประวัติศาสตร์หัตถกรรมนวัตกรรม ใช่ จะเป็น ใช่ครับ ครับรวมไปถึงโรงเรียนสันกำแพงนะครับได้ใช้ project based learning ด้วยครับคือการเรียนผ่านชุมชนครับ
ให้สนุกก่อนเราก็จะเรียนรู้สึกอยากเรียนรู้เข้าใจพอเข้าใจก็จะมีความภูมิใจความรักความเมตตาให้ชาติ
ครับทางนี้นะครับเราจะได้มีการสมมุติสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นด้านปัจจุบันก็คือนายกเทศมนตรีของเราครับแล้วก็จะมีครับ ขออนุญาตนะครับผม ถ้าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเรามีโรงพยาบาลครับผม อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของความสนุกของเกมครับ ซึ่งเรานะครับก็จะสามารถเพิ่มความรู้สร้างความเข้าใจทางด้านประวัติศาสตร์
การเรียนด้วยเหตุ ไว้เรียนด้วยเหตุและผล เรียนด้วยการคิด ไม่ใช่ท่องจำ เพราะฉะนั้นเรียนพร้อมกันครูคนนี้ก็เรียนรู้พร้อมกันไปด้วยต่างคนต่างถามต่างคนต่างต่างกันแล้วกันเพราะฉะนั้นจึงว่าในการเรียนประวัติศาสตร์ ก็อย่างที่สอนแค่ว่า แล้วทำ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วอะไรกันนะ หน้าที่ เราไม่ได้บังคับคนแต่ทำไงให้เขาคิดได้ ให้เขาคิดได้ว่าว่าเราจะต้องจำเป็นต้องมีเหล่านี้ไหม นะคือหมายความว่าเรียนรู้ไปด้วยกันสอนด้วยการเรียนรู้ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะสอนประวัติศาสตร์เรียนประวัติศาสตร์ทุกวิชาน่ะมันต้อง active learning สอนให้คนรู้จักคิด เราลองไปมองที่บางโรงเรียนเนี่ย โดยเฉพาะโรงเรียน นานาชาติเนี่ยเขาสอนยังไงเอาก็มาดูดิ แล้ววันนี้คนก็อยากจะไปเรียนโรงเรียนนานาชาติเยอะๆซึ่งบางทีมันก็ไม่ไหวอะนะ ค่าใช้จ่ายมันแพงแต่เขาสอนวิธีการสอนเขาไม่ได้สอนท่องจำเขาสอนแบบให้คิดใช่ไหม อย่างประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ประวัติศาสตร์คือไปร้อยสองร้อยปี เฉพาะเรื่องสถาบันเรื่องอะไรไม่ใช่ทุกเรื่อง ที่บ้านเรามีประวัติศาสตร์ไหม อะไรอ่ะ ฮะ เครื่องเครื่องถ้วยถังกำแพง ประวัติศาสตร์ชุมชนของเธออ่ะ เออมายังไงอ่ะหนองพญาพงเนี่ย
ชาวบ้านร่วมกันสร้างบ่อน้ำขึ้นมา
เออเนี่ยเรียนรู้อย่างนี้ เรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์ของเราเป็นไงบ้านเราถ้ารู้จักบ้านเราก่อน มันก็จะดีกว่าไหมล่ะนี่คือตัวจากตัวเราที่เราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้แต่การคือที่ย้อนไปสองร้อยปีนั่นก็อีกอันหนึ่งเข้าใจไหมมันต่อกันมาทั้งหมดนะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ไม่ใช่ไปเฉพาะไปเฉพาะโบราณสถานไม่ใช่ละออกนอกโรงเรียนเนี่ยท่านก็รู้แล้ว นอกเรียนประวัติศาสตร์ชุมชนเป็นยังไงตรงนี้เป็นมายังไงมาจากไหนแต่ก่อนนี้มีเท่าไหร่ตั้งหมู่บ้านมากี่ครอบครัว นี่ก็ประวัติศาสตร์ไหมล่ะเออ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามาจากไหนเราจะรู้จักว่าเราจะรักใครอ่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราก็ไม่รู้จะรักประเทศเราได้อย่างไรจะรักชุมชนเราได้อย่างไรที่สอนอย่างนี้เรียนอย่างนี้เธอต้องขยันถามครูอ่ะเข้าใจไหมครูก็ได้ไปพัฒนาการเรียนการสอนใหม่ อย่างเช่นสมมุติว่าประวัติศาสตร์ถ้าเธอจะเราไปดูที่ ที่ซาอุดิอาระเบียเราไปเขาเสนอประวัติศาสตร์เขาสามร้อยกว่าปีภายใน ห้านาที เขาฉายจอ ประกอบไอ้ไอ้ไอ้ประวัติศาสตร์ของเขาเนาะ ว่านี่มีถูกรบกันไปกันมาแบบแป๊บเดียวจบแล้ว ใช่ไหมไม่ต้องเล่ากันนาน มันบางอย่างก็ต้องใช้เวลาบางอย่างก็ให้สั้นที่ลูกให้เข้าใจง่ายๆใช่ไหมลูกเนี่ยสมองเราทั้งนั้นเลยเนี่ยใช้ได้หมดอ่ะ เนาะเออ ต้องรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้วประวัติศาสตร์มาอย่างไงประวัติชุมชนประวัติท้องถิ่นประวัติศาสตร์สถาบันต่างๆทั้งหมด นี่คือ ประเทศไทย อะ
นี่คือประเทศไทยครับ
เอออ่ะ โอเคไม่งั้นเราก็ไม่รู้เราเป็นใครมาจากไหนไงเราจะรักประเทศเราได้อย่างไรอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างนี้เป็นสิ่งสำคัญครูก็ต้องปรับใหม่ว่าวิธีการสอนฟังรายการพวกนี้ด้วย เพราะการสอนเนี่ยมันก็ต้องสอนแบบให้ให้มีเหตุผลว่ามันเป็นอย่างนี้อ่ะเพราะอะไรล่ะลูกลองพูดแบบนี้เพราะอะไรไอ้ครูว่าไม่ใช่นะ เด็กว่าอย่างนี้อย่างนี้คือเอาเนี่ยมาเขียนมาพูด ทำไมประเทศไทยถึง ไม่ตกเมืองขึ้นของใครทำไมอ่ะ รู้ไหม เออเอ้ยนี่ตอบดีเนี่ยนะ เพราะท่านใช้กุศโลบายของพระองค์ท่านใช่ไหม เรารอดมาจากไอ้สมัยนั้นน่ะใช่ไหม ที่ประเทศเอออย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะอย่างน้อยเราเป็นประเทศเดียวที่ที่ไม่มีปัญหาตรงนี้เพราะพระปรีชาญาณของพระองค์ท่านนั่นก็ย้อนไปอย่างนี้แล้วทำไม พระนเรศวรกลับมากู้ชาติอ่ะนึกว่าอยู่แล้วตั้งสิบห้าปีแล้วไม่กลับมา เออแค่นี้แหละ ฉันบังคับให้เธอตอบหรือเปล่า ตอบจากใจ
ผมตอบจากใจครับ
เอออย่างนี้มันใช้ได้
วันนี้นายกสอนประวัติศาสตร์
ลองคิดที่พันท้ายนรสิงห์เนี่ยถูก อะไรตามมนทิมานต้องตัดคอใช่ไหม แล้ว ที่สวนพระราชทานอะไรพระราชชีวิตให้ตัดหุ่นแทนใช่ไหม แล้วทำไมยังยอมตายอยู่อ่ะ
เพราะพระองค์มีบารมีและพระองค์ทรงเมตตาครับ เขาสามารถพระมหากรักเขารักชาติครับเขารักชาติครับ
เขายอมตายเพื่อรักษากฎหมายกฎมนเทียนบานไงเข้าใจไหมลูกคือพระราชทานอภัยโทษแล้วก็ไม่ยอมต้องตัดคอให้ได้เพราะต้องการรักษา กฎกติกาเนี่ยสอนอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วครูก็แลกเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น active learning คือครูเรียนเรียนไปด้วยกันใช่ไหมลูกเหมือนเธอเรียนกับฉันนี่แหละ โอเคนะ thank you เพราะอะไร